สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์อิโมจินะครับ ซึ่งก็มีอิโมจิให้เราเลือกหลากหลายมากมายเลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถ ลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ จะมีบริการทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนแจ้งเตือนของทางเว็บไซต์นะครับให้เพื่อนๆทำการอ่านแล้วก็ดูกันด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะการ อาจเกิดการปั๊มผิดพลาดกันได้นะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกหลากหลายช่องทางเลยครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการสั่งซื้ออีโมจิกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็นไลค์โพสต์อีโมจินะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกอีโมจิที่ต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอีโมจิหัวใจแล้วกันนะครับ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับ ก็การคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วจากนั้นก็ทำการเปิดสถานะโพสต์นะครับ ให้เป็นสาธารณะนะครับ เมื่อทำการเปิดแล้วนะครับ ก็ทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดเป็นส่วนตัวได้ตามปกตินะครับ ขั้นต่ำการปั๊มจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่สัก ห้าสิบ อ่า อีโมจิแล้วกันนะครับ ก็อยู่ประมาณแค่ สี่ บาทเองนะครับ ก็ถูกมากๆนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เรานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์นี้ก็มีแอดมินอ่าคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราได้ซื้อไปนะครับ รายละเอียดพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาย้อนดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ที่เราได้ซื้อไปนะ มีเลขบริการด้วย มีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับ แล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับ หรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับ และด้านหลังนี้ก็จะเป็นสถานะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเราดำเนินเราดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับ อังเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทางอ่า ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอ่าบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกัน ได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง หกพัน กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Android นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่าน Google Chrome นะครับ ก็สามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี การติดต่อแอดมินสองช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ แอด เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ เราก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดอีโมจิของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับ ตามที่เราสั่งได้จริงๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากเพิ่มไลค์อีโมจินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ อีโมจิก็มีให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ